สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เอาจริงๆนะ วันนี้ผมจะอัดแค่เกมเกมเดียวก็คือ Mobile Legends นะ
ยินดีต้อนรับสู่
แต่ ไอสัตว์มันหลุด ผมก็รู้แล้วว่าคือตอนนี้ตำแหน่งมันทับแล้ว ผมก็เลยมาอยู่เลน carry นะครับ ก็คือเลน carry อ่ะมันเข้าใจง่ายๆอ่ะเลน carry อ่ะเลนที่มันกูต้องสู้1ต่อ2อ่ะแค่นั้น แล้วคือเลน top lane อ่ะ top lane แม่งก็มี2ตัวนะครับ ก็เขามาเป็นคู่กันก็มาเทลกับทาร่ามาด้วยกันนะครับนะ ผมก็อยู่คนเดียวนะครับอ่ะมาดูนี่โยนเกมละอย่างแรกเข้าไปแจกตัวเลเวล3เข้าไปแจกตัวละ ผมเลเวล3นะ ผมก็ตอดเขาไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่เข้าฟาร์มผมเข้าฟาร์มแค่เป็นบางครั้งบางคราวนะปรับปลายนะครับนะ ผมแทบไม่ได้ blue เลยนะ เกมนี้ผมแทบไม่ได้ blue เลย ผมก็ฟาร์มเลนไปเรื่อยๆครับเนี่ยผมฟาร์ม creep พวกเนี้ย creep เล็ก ผมฟาร์มแต่ creep เล็กนะครับเนี่ย creep กิ้งก่ากับแมลงเนี่ยผมฟาร์มอยู่แค่2ตัวอะ แล้วที่เหลือผมเดินเกมเลยเดี๋ยวมาดู วิธีเล่นของผมแต่ทีมเล่นดีครับทีมเล่นดียกเว้น ลิโป้ตัวเดียวเลย ยกเว้นแม่งคนเดียวเลยแม่งตายไป2ตัวแล้วน่ะ แม่งเข้าไปแจกตายไป2ตัวแล้วแต่ดีนะครับที่นาคอสฝั่งตรงข้ามเขาเล่นไม่เก่ง นาคอสฝั่งตรงข้ามเขาเล่นไม่เก่งครับ เดี๋ยวผมก็ฟาร์มไปครับนี่เลเวล4แล้วตอนนี้ก็เลเวลตามทันละ ทันเลเวลอ๋อ ทัน carry ฝั่งตรงข้ามแล้ว แล้วเขาก็เปิดมังกรนะผมรู้นะว่าเขาเปิดมังกรเว้ยผมรู้แล้วช้างมันก็รู้นะว่าผมอะอยู่ในพุ่ม มันก็แบบโซนผมอยู่แล้วมันก็เข้ามาตีนี่ผมก็วัดกับมันไป ตีเอาจริงๆผมสู้ช้างไม่ได้เว้ย ผมสู้ช้างไม่ได้เห็นปะเลือดผมหายไปเยอะมาก ผมก็ทำได้แค่ poke นี่เทลจะมาช่วยผม เทลจะมาช่วย ฝั่งนู้นมี เขาเรียกว่ามันชื่อตัวอะไรวะ ตัวละครมันชื่อว่าอะไรนะ ไอตัวเนี้ย จำชื่อมันไม่ได้ช่างแม่ง ไปดูตัวผมหน่อยตอนนี้ผมเลเวล5แล้วผมเลือดน้อยผมก็เลยกลับบ้านมา โอเคก็เดินกลับเลนเดิมครับนี่ดูลิโป้เขาก็ยังฟาร์มอยู่นะ เขารู้ไงว่าผมถ้าเหลือ creep เล็กเขาจะ ผมก็จะมาเอา creep นะ นี่ผมเก็บได้ไปตัวหนึ่ง ผมเก็บตัวหนึ่งไปเก็บช้างไหมครับ มีสกอร์เข้ามาละตอนแรกผมจะเอาต่อนะ แต่ดูแล้วลิโป้ไม่น่าจะให้ความร่วมมือ เขาอยู่ในป่านะอันนี้คือผมไม่รู้นะผมก็ฟาร์มตามปกติไป ก็ฟาร์มเลนนะครับคือเข้าใจไหมว่าซิลอะ damage กายภาพมันไม่ค่อยมีนะมันเน้น skill มากกว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมก็ poke ไป
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นาคอสอยู่ข้างบนนะครับนาคอสอยู่ข้างบนนี่เขาเล่นเข้าขากันมากครับ สองคนนี้เล่นเข้าขานมาจังหวะนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับเรามาดูเลนอื่นบ้างว่าเขาจัดการปัญหาอย่างนี้ไงครับนี่นาคอสก็ต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ช้างมาดักผมละ กลับมาอยู่เลนผมปุ๊บผมโดนละ ผมก็ poke ไป ผมก็ มีหน้าที่อย่างเดียวคือ poke แล้วคอยเคลียร์ creep ครับกันป้อมอ่ะง่ายๆกันป้อมอ่ะ เราไปเลนอื่นไม่ได้ไปเลนอื่นปุ๊บป้อมแตกแน่นอน แล้วก็กันไปช้างแม่งแบบอึดจริงครับ patch นี้แบบ อึดมากๆครับต้องคอยหลบ skill ช้างด้วยมัน slow แล้วมันก็แรงด้วยครับ ผมก็หนีไปฟาร์ม creep ป่ะอันนี้เหมือนเขาจะไป smite ใส่ blue แล้วนะผมก็เลยกะจังหวะนี่ damage spell ของผมมันมีอยู่ 1,400 ผมก็เลยกะจังหวะ 1,300 ปุ๊บผมก็กดใช้ไปเลยผมก็เข้าไปกด ulti ทันที นี่ผมเข้าไป ulti เลยผมไม่สนใจเลย เสียป้อมไหมครับอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ เรา เคลียร์ creep ป่าได้ช้าไปครับทำให้เราเสียป้อมแต่ว่าก็แลกมาด้วยป้อมบนครับ คือป้อมบนเล่นดีครับ2-1นะครับนะมันก็เลยเป็นอะไรที่เสียเปรียบเทลมันยิงไกลไงมันก็เลยตอด ปลาไหลได้ ค่อนข้างดีนะครับ เลนกลางก็แบบดูเชิงกันนะคือ ไอริสเล่นดีนะครับนะตอดกลางนี่คือแบบเลือดโลตลอดเลยนะครับ อันนี้ผมก็วิ่งวนครับไอ้เคียแม่งก็วิ่งตามผมแบบไม่ลงไม่เลิกเลยอันนี้ผมจะเวลนำเขาแล้วนะ <laughs> จริงๆตังผม33,000อ่ะตังผม 3,000 ละเนี่ยผมวิ่ง คือผมอะคิดในแผนไว้ว่า ยังไงนาคอสอะ มันจะต้องมาเอามังกรเว้ยมันจะต้องมาเอากับผมก็เลยมาดักสักหน่อยหนึ่งปุ๊บ เห็นช้าง ปุ๊บ นี่แล้วผมก็มาดักอย่างนี้แล้วเห็นนาคอสวิ่งมาไม่เอามังกรเว้ยผมก็เลยใส่แม่งเลยนะครับ skill 1ไป skill 2ตามแล้วก็ จานติเข้าไป ตอน กะว่าจะเอา ulti เข้าไปเหมือนกันนะแต่ ถ้าเอา ulti เข้าไปคิดว่าโดนนาคอสลากแน่นอนแล้วผมก็เข้าไป ulti เลยช้างแม่งกดโล่ทันโอ้โหเป็นอะไรที่เสียดายมากปุ๊บ อันนี้ผมโยกหลบมาทันแล้วก็โยกหลบ skill โยกหลบ2 skill ติดต่อกันไม่งั้นผมล่วงไปละเนี่ยลิปโป้ครับจะมาเก็บสกอร์ครับ นี่มาตอดนี่คู่ผมก็มาเอา blue buff แบบแต่โดนลาดไปเห็นนะผมไม่ได้ blue เลยแล้วผมก็ warp กลับบ้านเลย ผมเล่นโคตรใจเย็นอะเกมนี้ผมใจเย็นมากๆแบบไม่หัวร้อนเลยไม่หัวร้อนเลยด้วยไม่พูดไม่อะไรผมปิดไมค์ไงก็เลยไม่พูด <laughs> เอาง่ายๆผมใจเย็นมากดูความใจเย็นของผมนะ มันทำให้รูปเกมชนะ กดที่ล็อกตัวแล้วกัน ไปครับ แล้วก็ ดูครับก็แบบเล็งเลนกลางอยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็ดูแผนที่เลนกลางอยู่นะ คือมีแผนที่มีเป้าหมายที่จะเอาป้อมล่างให้ได้เว้ย นี่คือเป้าหมายของผมเลยคือต้องการป้อมล่างมาก นะ แต่ ไอ้นี่มันมากันก่อนนะมันประกันผมก็ผมเห็นแล้วเพราะว่ามันเคลียร์ creep ใช่ไหมผมก็เลย โยกมากลางครับ โยกมากลางจะเอาช้างเอาไม่ได้กลับเลน โอเคกลับเลนไอ้ลิปโป้มันก็จะเดินตามผมเว้ย ปล่อยแม่งเดินตามผมไม่ได้สนใจผมเห็นมันแค่แบบ <laughs> เป็นแค่ปรสิตอะแรงแรงไปเป็นกาฝากก็ได้มั้งคือเอามันก็ผิดที่ผมด้วยแหละคือผมไปแบนตัวที่เขาอยากเล่นไงมันทำให้เขาไม่อยากจะเล่นไงเขาก็เลยโยนเกม แต่เขาก็ไม่ออกจากเกมนะ เขาไม่ออกจากเกมแล้วเขาก็แจกแค่ ตัวเดียว2ตัวนะ ตัว2ตัวเองมั้ง เนี่ยตายไป2ตัวเขาแจกไปแค่2ตัวนะครับนะแต่หลังเกมก็มีแจกอีก แต่ก็มีแบบมีสู้นี่อันนี้ผมก็ใส่ไปเลยครับแต่ได้คิวมานะ skill 1 cooldown ซ้ำพอดี นาคอสเขาเล่นไม่เป็นไปเมื่อกี้ ปุ๊บโดนผมก็โยกหลบนาคอสหนีเลยถ้านาคอสตามมานาคอสมีสิทธิ์เอาได้เพราะยังไงลิปโป้มันก็ไม่ช่วยเผลอๆมันได้ kill ผมกับลิปโป้ด้วยซ้ำไป ผมก็ warp กลับบ้าน จะ warp กลับบ้านนะแต่เห็น creep มาขอเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันหิว เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อนเคลียร์ creep ไว้ก่อน และอยากได้ป้อมด้วยอยากได้ป้อมผมก็เลยพุ่งเข้าไปซะเลยเพื่อตีป้อม นี่ผมพุ่งเข้าไปตีป้อมโดยเฉพาะเลยนะผมไม่สนด้วยว่าผมจะตายหรือไม่ตาย หลังจากนั้นใช่ปะผมก็เดินลงไปเลนล่างไปเลยเห็นมังกรตายไงแล้วเห็นเลือดของมันใน minimap ด้วยผมก็เลยแบบ ได้ป่าวะเอาได้ป่าวะเสียดาย อันนี้ผมกด ulti ย้ำๆนะ แต่ว่ามันหลุดระยะไปนะครับก็ไม่กล้าเสี่ยงไม่อยากจะตายอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเสียสกอร์ไงก็เลยมาเลือกที่มาเคลียร์ creep แทนนะครับ นะ ลิโป้ตอนนี้มันเวลนำหมดละ ก็ warp กลับบ้านครับนี่ครับ ซิลสายเลน เลนบนละ ไอริสอยู่ตัวคนเดียวผมก็เลยจะไปช่วยนะครับนะ เห็นนาคอสแล้วปุ๊บผมก็ใส่นาคอสก่อนเลยอย่างแรกนี่ นาคอสมั่วเรียบร้อยนาคอสตาย ผมก็วิ่งใส่นู่นเลยครับ carry ฝั่งตรงข้ามไม่สนใจใยดีแล้วจะตายจะเป็นจะตายผมไม่สนใจแล้วเพราะแฟดนี้ นี่ skill cooldown เสร็จพอดี อันนี้ skill 2อ่ะผมใกล้ cooldown เสร็จแล้วเว้ย skill 2เนี่ยผมตายพอดี skill มัน cooldown เสร็จพอดีแต่เพื่อนมาพอดีครับลิโป้มานี่ลิโป้ kill ได้ด้วย ช็อตนี้ลิโป้ฆ่าได้2ตัวนะครับนะ เขาเล่นเก่งนะเว้ยเขาไม่ได้ขี้เหร่นะจริงๆนะอันนี้ถ้าตามอ่ะตามได้นะครับ ลิโป้เขาไม่ได้เล่นอ่อนอะไรเลยนะเขาเล่นเก่งเลยนะ ผมก็ใกล้จะเกิดแล้ว นี่นาคอสโดนโอ้โหโดนเทลยิงคี2-3ดอกทีเดียวกลับบ้านเลย เพิ่งเกิดใหม่ก็กลับบ้านอีกแล้ว โอเคผมเกิดเรียบร้อยแล้ว ก็ไปฟาร์มนะครับเพราะว่าเราต้องการ stack นะครับนะ เราต้องการ stack ผมก็นี่เข้าเขาจะตามผมอย่างเดียวเลยเพราะผมเป็นคนแบนไง เขาจะตามผมอย่างเดียวเลยไม่ว่าผมจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะตามตอนนี้ เห็นนาคอสละ skill ไป ถ้า skill 2เข้าไปโดนนะ แล้ว skill 1โดนตามแล้วผมจะเข้า ulti สวนเลย น่าจะได้ kill นาคอสนะครับนะโดนเขาแย่งไอ้นี่ไป แย่ง creep ไป มาเลนกลางกับกำลังนัวเนียกันอยู่เลยผมก็เข้าไปใส่ ulti ทันทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพลงดับลองปั๊บทึบได้ kill ไป1ตัว โอเคแล้วนาคอสตายไหมครับ โอเค ก็รอ creep ครับรอ creep เข้าไอ้เนี่ยจังหวะเนี้ยคือ ผมคิดว่ามันน่าจะจบได้เลยนะครับแต่ ผมยังไม่กล้าขึ้นเพราะว่ามันยังมีฮีโร่อยู่นะเดี๋ยวโดน ไอ้วีล่าเดี๋ยวโดนวีล่ามัน stun แล้วก็ skill 1 ulti ใส่ครับก็ล่วงนี่ครับรออะไร มันก็คงจับผมก่อนจับเทลอะจังหวะนี้ผมก็ฟาร์มมังกรไปเลยครับ นี่ผมก็ฟาร์มมังกรไป ฝั่งนู้นเขาเกิดครบหมดแล้วเนาะ เนี่ยจังหวะนี้ผมก็ฟาร์มมังกรไปเลยครับเห็นวีล่าเข้ามา skill เขาไม่โดนนะเว้ยเหมือนเขาจงใจเองกวนส้นตีนอะไรหรือเปล่าเขาวิ่งมาผมก็ใส่ไปเลยครับ ulti เรียบร้อยแล้วผมก็เข้ามังกรต่อเป็นไง ไม่เสียเปล่าเลนกลางก็มีการนูเนียเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราก็ไปดูเลนกลางกันก่อนครับมีการนูเนียช้างไล่ดีมากครับอลิสเข้าไปกลางวงส้นตีนอย่างเงี้ยก็ตายแล้วผมเก็บมังกรมาได้ครับ นี่ผมเก็บมังกรมาได้แล้วผมจะช่วยเพื่อน skill ulti cooldown 3 วิผมเห็นละ ต้องหนีครับต้องหนีออกมาเราไม่รู้ว่าศัตรูมี skill อะไรมั่งครับ โอเค ช็อตนี้ตายไปครับ ทาร่าบวกแล้วเทลเข้ามาสวนพอดีเทลเข้ามาซ้อนพอดีแล้วก็ ulti เข้าไปตายไปครับ แล้วก็ช้างถอยครับ นี่เขาไม่สนใจ creep เขาไม่ creep เขาเดินไปเลยครับ แล้วก็ยืน แล้วก็โดน <laughs> กลุ่มชายฉกรรจ์สกรรม <laughs> โอเคตายไปแล้วก็นอนแทบเท้าไปครับ แต่เทลเข้ามาครับทาร่ากับเทลเข้ามาแต่เทลยืนโซนไกลเกินไปนะผมว่า นี่แล้วผมเข้ามาเก็บไป1ตัวดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่อีกทีหนึ่ง เอ้ยเราย้อนหลังไงวะ เราย้อนไม่ได้เหรอก็คือผมเกิดมาผมก็ฆ่าได้ตัวหนึ่งครับ ผมครับ ปึ๊บ แล้วผมก็เก็บเลเวลปึ๊บโอ้โหแม่งยิงแรงมากเลยอะเลเวลแม่งยิงแรงจัดๆเลยอะคือแบบ โอ้ ดีได้ดูดเลือดก่อนนะครับไม่งั้นนี่คือก็มีร่วงเหมือนกัน โอเคเขาฟาร์มไปครับ นี่ บูนี่ผมได้จากศัตรูนะผมไม่ได้ฟาร์มบูนะ ใช่หรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจตอนที่ผมวิ่งล้อป่าไปแต่น่าจะใช่แหละ เพราะผมฆ่าได้ตัวหนึ่งไง ดูลูบูนี่ไปเปิด dark นะ เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่สู้นะเว้ยเขาก็สู้นะเหมือนเขาถ่วงเวลาให้แต่เขาก็ไม่รอดนะครับโดนสกรรมเยอะ พวก ผมเห็นนะผมก็ซ้อนเลยครับ ผมเข้าไป ulti เลย โอเคตายไปหนึ่งตายไปสอง ตายไปสามเก็บได้ตามด้วยเก็บ dark ต่อเลยครับ ไม่เสียเวลาแล้ววีล่าแม่งเสือกเดินมาผมก็ สวน ใส่ไปเลยเรียบร้อยตายไปครับวีล่าแม่งไม่น่าเดินมาเลยจริงๆมันอยู่กันบ้านก็ไม่ตายแล้ว โอเค คือช็อตเนี้ย คือเราคิดยังไงอะเราจะดันให้จบไปเลยครับยื้อไว้ไม่ได้ ยื้อไว้มันจะเนียนป้อมเราหมดแน่นอนโอเคทาร่าเข้าตามผมเข้าตามเลย ปึ๊บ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 แตก ต่อไปมีนาคอสมานี่ skill ใส่นาคอสหลบไปเรียบร้อยชนะไปครับก็เกมนี้ก็ชนะไปก็ ดาวไม่ลดนะครับ <laughs> ก็ดาวไม่ลดค่าสกอร์ไป8ตัวตาย2 assist 2นะครับไม่ได้ MVP MVP คือทาร่านะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันอุทาหรณ์อะไรวะคือมาดูความใจเย็นของผมแล้วกันซิลใจเย็น เมื่อ คำขอเป็นเพื่อน <laughs> มีคำขอเป็นเพื่อน อ่ะยอมรับ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้าเจอกัน